เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเขาเปิดเผยแล้วครับเขาก็ต้องออกหมายเรียกหมายจับอยู่แล้วนะเดี๋ยวรอรออีกวันสองวันนะ ดีไม่ดีวันจันทร์หรืออะไรก็เดี๋ยวเขาเสร็จแล้วนะ เออแต่คนนี้อาจจะเคยอาจจะเจอเคยเจอพิธีกรคนดังก็ได้ อืมอืม
อืมพิธีกรคนดังช่องช่องเลขสองตัว
อืม ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ นะอาจเคยเจอนะเห็น
เลขคู่หรือเลขคี่ฮะ
คือผมได้มีโอกาสคุยกับพิธีกรคนหนึ่งเออ เออเขาถามผมพี่เดใช่คนนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ เป็นอยู่ในวงการนักกฎหมายนะครับเป็นผู้ที่มีความรู้กฎหมายเป็นอย่างดีแต่กลับทำผิดเสียเอง ครับ
ใช่ชุดเดียวกันกับที่เขาไปปรึกษาชุดแรกๆไหม
เอ่อใช่ครับก็คือชุดชุดที่ ให้คำปรึกษากับกลุ่มผู้ต้องหาพวกนี้นะแต่ผมไม่บอกว่าชุดไหนนะมันมีหลายชุด ทุกคนมันบนเรือเนี่ยมีโอกาสถูกดำเนินคดีทุกคน ไม่น่าจะมีใครรอดยกเว้นว่า ยอมมาพูดความจริง นะซึ่งผมก็ส่งสัญญาณไปยังคุณกติกแล้ว นะเมื่อวานนี้ว่าฟังอยู่เนี่ยก็ให้พูดความจริง แต่บอกอย่างนะไม่เป็นไปตามที่คุณอัจฉริยะแถลงข่าวแค่นี้พอแล้วจบ
หลายประเด็นเลยทีเดียวงั้นคุณอัจฉริยะแถลงตรงไหนที่บอกว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม เอาว่าสิ่งที่คุณอัจฉริยะแถลงข่าวไม่ตรงกับข้อมูลในสำนวนผมพูดแค่นี้จบ ครับก็ก็เมื่อวานนี้ผมไม่พบท่านผู้กำกับอ่าท่านก็แจ้งให้ทราบว่าแล้วก็
เลย
ก็เอ่อก็ ทุกคนมันบนเรือเนี่ยมีโอกาสถูกดำเนินคดีทุกคน ไม่น่าจะมีใครรอดยกเว้นว่า ยอมมาพูดความจริง นะซึ่งผมก็ส่งสัญญาณไปยังคุณกติกแล้ว นะเมื่อวานนี้ว่าฟังอยู่เนี่ยก็ให้พูดความจริง นะถ้าไม่พูดความจริงเนี่ยนะทุกคนก็ถูกดำเนินคดีหมดก็คือพูดง่ายยกลำนะครับแล้วก็เสร็จแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ถูกดำเนินคดีก็คือคนที่เป็นนักกฎหมายมีความรู้ทางกฎหมายเป็นอย่างดี นะแต่กลับมาเขาเรียกอะไร เป็นผู้กำกับการแสดงนะทำสคริปต์ให้คนพวกนี้ นะบิดเบือนข้อเท็จจริงอันนี้ก็ไม่รอดครับ
อืม
นะคือคือไม่รอดเลยทุกคนนะครับอ่า
คนเขียนบท คนเขียนบทและเขียนสคริปต์
อืม
อยู่ในวงการนักกฎหมายเหรอคะ
ครับเป็นอยู่ในวงการนักกฎหมายนะครับเป็นผู้ที่มีความรู้กฎหมายเป็นอย่างดีแต่กลับทำผิดเสียเอง ครับ
ใช่ชุดเดียวกันกับที่เขาไปปรึกษาชุดแรกๆไหมคะ
เอ่อใช่ครับก็คือชุดชุดที่ ให้คำปรึกษากับกลุ่มผู้ต้องหาพวกนี้นะแต่ผมไม่บอกว่าชุดไหนนะมันมีหลายชุด ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสามชุดนะครับอ่า
อืม อืม
ก็ก็พี่น้องก็สื่อมวลชนลองไปคิดเอาเองกัน
อืม
อืมว่าน่าจะเป็นชุดไหน
เขา เขาให้คำปรึกษาแล้วจากนั้นเนี่ยคำว่าให้คำปรึกษาเนี่ยคือเริ่มตั้งแต่การ บอกบทว่าคุณแตงโมเนี่ยตกไปเอง หรือยังไงคะ
คือคือมันมีสองส่วนนะพูดเท่าที่พูดได้ส่วนแรกก็คือ ดึงดึงไม่ให้ไปพบพนักงานสอบสวนในวัยกลุ่มผู้ต้องหาพวกนี้เขาอยากจะมาพบพนักงานสอบสวนเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วไม่มีอะไรนะกลุ่มผู้ต้องหาพวกนี้ เนี่ยกลุ่มพวกไฮโซพวกนี้บนเรือเนี่ยหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะมาแต่กับดึงให้มันช้าอันดับแรกสอง นะ พยายามให้เขาไปบิดเบือน
อืม
นะบิดเบือนข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นบนเรือนะครับอันนี้มีสองเรื่อง
ค่ะ
คุณคุณซื้อก็หลักฐานพร้อมแล้วครับ นะครับอาทิตย์หน้าจบหมด บนเรือทั้งหมดนะอ่าคาดว่าจะถูกดำเนินคดีทั้งหมดกุนซือนะทุกอย่างน่าจะจบภายในอาทิตย์หน้าหมด ตามที่ผมแถลงข่าวเมื่อวานนะนะทุกอย่างจะจบพอจบชุดนี้ก็จะเป็นชุดพวก ทำคลิปวิดีโอปลอมอะไรพวกนี้นะอีกชุดนึงทำหลักฐานปลอมอ่ะพวกทำหลักฐานปลอมอีกชุดนึง
กุนซือเนี่ยครับอาจารย์เขาทำคนเดียวหรือว่ามีทีมงานของเขาอีก
คือมันมีทีมงานแต่ว่าทีมงานเขาซัดทอดเขาด้วยนะอืมอืมเนี่ยครับอาจจะเหลือคนเดียวกุนซือ นะครับ
แสดงว่าถ้าออกหมายอ่าออกหมายจับออกหมายเรียกกุนซือมาได้แสดงว่าคนในเรือต้องรับสารภาพแล้วว่ามีการโกหกมีการเตรียมกัน
อืม เขาเขาก็เขาเขาก็ยอมยอมรับแล้วคนบนเรือนะว่าเนี่ยมีคนนี้แหละ
แต่ว่า
เป็นคนที่เขียนบทละครเขียนสคริปต์นะครับนะ
คดีนี้มีโอกาสที่จะมีผู้ต้องหามากกว่าห้าคนใช่ไหมคะอาจารย์
เอ่อตอนนี้เท่าที่ทราบเนี่ยน่าจะประมาณหกแล้ว หก ก็คือบนเรือทั้งหมดเนี่ยมีความเสี่ยงโดนทุกคน และกุนซืออีกคนก็เป็นหก อันนี้กลุ่มแรกนะ นะกลุ่มต่อมาเป็นกลุ่มพวกหิวแสงนะ
อืม
อันนี้จะตามมา คือกลุ่มหิวแสงนะนะนะกลุ่มหิวแสงก็เพศอะไร เอาเอาคลิปหลังเกิดเหตุมาบอกว่าเป็นคลิปอะไร ขณะเกิดเหตุนะพวกนี้เนี่ยพวกนี้กลุ่มหนึ่งคือพวกทำคลิปปลอมหลอกลวงประชาชน นะพวกเอ่อออกสื่อออกอะไรที่เป็นความเท็จนะเฉพาะ เฉพาะที่เป็นความเท็จนะคือเจตนาเลยนะเท็จนะ
ชายหรือหญิงคะอาจารย์คนที่หก
เออเท่าที่ทราบนะฮะชาย ครับอืม
หกคนเดียว
อืม เดี๋ยวก็ได้เห็นหน้าแล้วนะรอนิดเดียวไม่กี่วันเนี่ย
อืม
อืมหน้าคุ้นหรือไม่ก็แล้วแต่นะ เราดูเลยนะเราก็ไม่รู้นะ
อืม อาจารย์สนิทชิดเชื้อไหมแบบสนิทสนม
ผมไม่ค่อยมีเพื่อนนะเออ เออยิ่งสถานการณ์แบบนี้จะไม่ค่อยอยากมีเพื่อนนะกลัวมาถึงเราไง
อืม
ช่วงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่กับหมานะไม่ค่อยนั่นนะเพราะว่ามีเพื่อนมาอันตรายตรงนี้นั่นนะ
อ่า
อืม
อืมสื่อคุณหน้าคุณตาสื่อคุณหน้าคุณตาได้เคยเข้าไปพบกับตำรวจบ้างหรือยังคะคนคนนี้ค่ะคนคนนี้ค่ะ
ไม่รู้ ไม่ คนนี้แหละ เอ่อ คนนี้เท่าที่ทราบนะอืม เอ่อคนนี้แหละ
หรือตำรวจเคยเรียกไหม
ฮะ
สภหรือว่าที่ภาคหนึ่งไหมคะ
อืม อืมอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่คนนี้อาจจะเคยอาจจะเจอเคยเจอพิธีกรคนดังก็ได้
อืม
อืมอืม
อืมพิธีกรคนดังช่องช่องเลขสองตัว
อืม ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ นะอาจเคยเจอนะเห็นผม
เลขคู่หรือเลขคี่ฮะ
คือผมได้มีโอกาสคุยกับพิธีกรคนหนึ่งเออ เออว่าถามผมอ่าพี่เดใช่คนนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
อืม อืม
อืมนะครับ
อืม
อย่าไปเดาเลยเดี๋ยวเขาเสียหาย
อยากรู้
พูดไปแล้วเขานอนไม่หลับเขาทำไงอ่ะ
อยากนำตำรวจสักก้าว
ฮะ เลย นี่ตอนนี้ก็ตำรวจก็กำลังเอาหมายจับไปทำอะไรอยู่ไหมเนี่ยตอนเนี้ย
อืม
อืมแต่บอกอย่างนะไม่เป็นไปตามที่คุณอัจฉริยะแถลงข่าวแค่นี้พอแล้วจบ
หลายประเด็นเลยทีเดียวงั้นคุณอัจฉริยะแถลงตรงไหนที่บอกว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม เอาว่าสิ่งที่คุณอัจฉริยะแถลงข่าวไม่ตรงกับข้อมูลในสำนวนผมพูดแค่นี้จบ
ทั้งหมดเลย
ไม่ขอตอบ นะเอาแค่นี้พอ
อืม
อืมผมก็เป็นห่วงคุณอัจฉริยะอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเขาเปิดเผยแล้วครับเพราะก็ต้องออกหมายเรียกหมายจับอยู่แล้วนะเดี๋ยวร้อยร้อยวันทั้งวันนะนะ ดีไม่ดีวันจันทร์หรืออะไรก็เดี๋ยวเขาเสร็จแล้วนะอืม
แต่ยืนยันว่าเป็นบุคคลที่รู้จักทางสังคมแน่นอนใช่ไหมฮะ
ไม่รู้เลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นใครนะรู้ก็ไม่บอก
อักษรย่อก็ได้จาน
จะอักษรย่อได้ไหมครับ
นะอย่าเลย เดี๋ยวเขาเสียหายทำไงอ่ะ
ชอบใส่สูทไหม
ผู้ชาย
ฮะ
ชอบใส่สูทไหม
ไม่รู้
อ่ะผมก่อนผู้ชายหรือผู้หญิงครับอาจารย์
ก็ผู้ชายบอกไปแล้วบอกไปแล้ว
ใส่แว่นหรือเปล่า
ฮะ ไม่รู้ผมไม่เคยเจอเขานะคนนี้
อ๋ออาจารย์ไม่เคยเจอ
เออ เออไม่เคยเจอเขา
อืม
อืม
แต่อาจารย์รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้
แต่อาจารย์รู้จักเขาใช่ไหมฮะ
ฮะ ผมบอกแล้วผมไม่ค่อยมีเพื่อนตอนนี้ เออ ขนาดอาชญะยังมาเล่นผมเลยดูเลยนะ
อาจารย์ไม่เคยเจอนี่คือไม่เคยเจอช่วงนี้หรือว่าก่อนก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเจอเลย
อย่าไปตอบเลยปล่อยไปเถอะนะเดี๋ยวก็รู้นะ
ภายในสัปดาห์หน้าใช่ไหมครับอาจารย์
แน่นอนไม่แน่นอนแน่นอนเดี๋ยวก็รู้แล้วว่าเป็นใครเออ อืม
นี่ไม่ให้ผมไปศาลเนี่ย เอาครับตำรวจบางนาครับ ไม่รู้ครับทำให้ผมเสียเสรีภาพนะครับ
ยังไงคะเสียเสรีภาพยังไงคะช่วยบอกหน่อยค่ะ
ผมเมื่อพนักงานสอบสวนสั่งให้ผมไปศาล เฮ้ย จะบ้าคนเนี่ยเฮ้ยผมต้องไปศาลเอง หนึ่งสามสี่นะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จะบ้าเหรอหนึ่งสามสี่เฮ้ย ทำไมผมไปเองได้
ยังไงอะพี่
เฮ้ยมาตราหนึ่งสามสี่
พี่พี่
ผมมารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
แต่เราก็หาแล้วเราปฏิเสธใช่ไหมคะ
ผมปฏิเสธ
พี่เกรงกลัวอะไรไหมคะพี่ถึงอยากไปเองพี่กลัวอะไร
โอ้ ไม่ใช่มันเป็นสิทธิ์ของผม
ยังไงคะพี่พี่เราปฏิเสธหรือว่ายังไงอะคะ
ผมปฏิเสธนี่ผมปฏิบัติหน้าที่
เกิดอะไรขึ้นนะคะพี่ตอนนั้นน่ะสรุปแล้วเราเป็นหนึ่งในเอี่ยว
เฮ้ยน้อง
การอุ้ม
มีใครสั่งครับพี่มีใครสั่งให้ทำครับ นี่ไม่ให้ผมไปศาลเนี่ย เอาครับตำรวจบางนาครับ ไม่รู้ครับทำให้ผมเสียเสรีภาพนะครับ
ยังไงคะเสียเสรีภาพยังไงคะช่วยบอกหน่อยค่ะ
ผมเมื่อพนักงานสอบสวนสั่งให้ผมไปศาล นะครับ
ในข้อหาไหนคะในข้อ
รับทราบข้อกล่าวหานะครับ
ข้อกล่าวหาอะไรคะ
อะไรเนี่ยฮะ นี่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ เฮ้ย เอานะเอานะเล่นกันอย่างนี้นะ เล่นกันอย่างนี้นะ อะไรนะอะไรนะ เฮ้ยผมทำตามคำสั่งเฮ้ยนี่ดูดูดูกันเฮ้ยผมต้องการไปศาล เฮ้ยพนักงานสอบสวนสั่งให้ผมไปศาลเฮ้ย
พี่หน้าประตูนิดนึงได้ไหมคะ
อะไรเนี่ยพี่ครับถ่ายไว้พี่
ยังไงคะพี่พี่เราปฏิเสธว่ายังไงอะคะ
ผมปฏิเสธนี่ผมปฏิบัติหน้าที่
เกิดอะไรขึ้นนะคะพี่ตอนนั้นน่ะสรุปแล้วเราเป็นหนึ่งในเอี่ยว
เฮ้ยน้อง
การอุ้ม
มีใครสั่งครับพี่มีใครสั่งให้ทำครับ
มีใครสั่งให้ทำไหมคะพี่
ไม่เอาจะบุกเข้าแล้ว
จับกุมจับกุมครับจับกุมตัวด้วยจับกุมจับกุมผมเรื่องอะไรเนี่ยผมมารับทราบข้อกล่าวหาเฮ้ย
อีกแล้วอีกแล้ว
จับกุม ผมเรื่องอะไร
พี่จะปฏิเสธไหมครับ
ผมปฏิเสธอยู่แล้ว แต่เนี่ยผมรับทราบข้อกล่าวหาแล้วเนี่ย ผมต้องไปศาล
แต่เรารับข้อข้อกล่าวหายังไงอะคะ
เอา ถามอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ก็คือเราจะไปด้วยตัวเองหรือยังไง
ผมไปด้วยตัวเอง มันสิทธิ์ของผม
สมัครใจไปกับศาล
ตามหนึ่งสามสี่
พี่ปล่อยให้เขาเดินมาสิคะจะได้ด้วยกัน
นะครับปวิมาตราหนึ่งสามสี่นะครับสิทธิ์ของผมเอ้ยแต่อะไรเนี่ยอุ้ย ไม่ไม่ท่านทำอะไรเนี่ย ไม่ใช่ผมไปของผมเอง
พี่แหวกให้เขาเดินจะได้ได้ด้วยกันนะจ๊ะ
ว่าเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ผม
ตอนนั้นปฏิบัติหน้าที่
ผมปฏิบัติหน้าที่
ยังไงครับ
ผมปฏิบัติหน้าที่ไงผมสืบสวนจับกุมคดีเวฟ
แต่ทำไมถึงไปขู่รีดไถครับ
อ่าปล่อยให้เขาเดินมาจ้า
อันนี้เอาเรื่องนี้ก่อนเนี่ยสิทธิ์ของผมเสียหายเนี่ย
เราเกี่ยวข้องกับเรื่องพนันไหมครับ
เฮ้ย เฮ้ย จะบ้าผมเนี่ยเฮ้ยผมต้องไปศาลเอง หนึ่งสามสี่นะ เข้าไปเข้าไปดีครับเฮ้ยเข้าไปดีนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ใจเย็นดิหนึ่งสามสี่เฮ้ยพี่ใจเย็นดิพี่ใจเย็นเออเข้าไปแค่นั้นแหละเนี่ยเขาพูดกันดีๆครับ ทำไมผมไปเองได้ พี่มาตราหนึ่งสามสี่ ผมมารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
แต่เราข้อหานั้นเราปฏิเสธใช่ไหมคะ
ผมปฏิเสธ
พี่เกรงกลัวอะไรไหมคะพี่ถึงอยากไปเอง
ไม่ใช่มันเป็นสิทธิ์ของผม
หากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถสั่งซื้อแหนมยุคนได้ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เป็นสินค้าชุมชนที่ทีมข่าวยุคนคัดสรรมาเป็นอย่างดี อร่อยมาก และยังได้สนับสนุนชาวบ้านแล้วก็ทีมข่าวด้วยนะคะ หากสนใจค่ะ สั่งซื้อผ่านทาง inbox เพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคน หรือทางด้านล่างคอมเมนต์ เราจะปักลิงก์ไลน์เอาไว้ให้แล้ว กดผ่านทางไลน์ได้เลยนะคะ หรือถ้าจะพิมพ์คำว่าสนใจในช่องคอมเมนต์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่อาจจะช้าหน่อยนะคะ ถ้าจะให้ชัวร์กดเข้ามาสั่งใน inbox หรือสั่งทางไลน์ได้เลยค่ะ รับรองความอร่อยส่งถึงบ้านชัวร์ค่ะ
ยืนยันว่าเงินสิบแปดล้านที่ถูกหวยเนี่ยหมดแล้ว
ครับ ก็มันไม่เหลือมันเหลือเอาลงทุนซื้อรถซื้ออะไรมามันก็มา ลงทุนขายค้าขายมันก็มันไม่ค่อยนั่น เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่
พี่เอาไปลงทุนอย่างแน่ครับ
ซื้อที่ซื้อนาซื้อสร้างบ้านสร้างโกดังนี้ไว้ครับผม
พ่อบอกได้ไหมเงินสิบแปดล้านตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ก็ไม่เหลือนั่นแหละครับอยู่กับที่กับทางนี่แหละ มัน
ไม่เป็นเงินสดเป็นเงินสดสด
ไม่ละครับผมก็หมุนไปทุกวันนี่นะร้านสองร้านกันนี่หมุนไปนี่แหละ ผมมีแต่ไถนาไถไร่ไปไปผมมีแต่ขับรถดำผมที่ทางไปอย่างนี้แหละ เผาถ่านเองด้วยมาทำงานมาตั้งแต่นู่นแหละผมไม่ได้ ไม่ใช่ผมจะมานั่งเฉยๆไม่มีหรอก
ตั้งแต่ถูกหวยมาพี่ทำธุรกิจอะไรบ้างครับ
ก็ค้าขายครับสองร้าน น้องแป้งบ้านบัวน้อยอีกร้านหนึ่ง
ขายของส่ง
ครับน้องแป้งเจริญแล้วก็โชคไพบูลย์
ลงทุนไปเท่าไหร่เปิดร้านร้านค้า
มันหมดเยอะครับก็ว่า เงิน ร้านสองร้านนี่ไม่มันได้อะไรเนาะ ร้านกว่าบาทนี่ตีไปแค่ร้านกว่าบาทก็ ซื้อของส่งมาวันนี้มันก็เศรษฐกิจไม่ค่อยดีก็ขายไปขายมาก็ไม่นั่น ไม่มีคน มีแต่ผมคนเดียวลูกสาวคนเดียวนี่
ที่ว่าจะทำเอ่อธุรกิจขายของส่งอีกเท่าไหร่
มันผิดพลาด
เงินก้อนแรกที่เราลงไป
โอ้ที่ไปซื้อของมาใหม่เนี่ยมันก็สามล้านอ่ะบางสุดท้ายนี่
เออ อ๋อที่ละ
ที่ว่าตอนโควิดน่ะไปซื้อตุนมาไว้
อ๋อ
บุหรี่ก็เป็นลังเป็นลังใช่ไหมล่ะเป็นคนส่งนะ
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นอะไรพี่ของที่เอามาขาย
บุหรี่บุหรี่เหล้ายานี่แหละเบียร์เหล้าทุกอย่างเบียร์เหล้าขาวเบียร์ช้างเบียร์ ทุกอย่างที่นั่นล่ะ ไม่ว่านมไม่ว่าอะไรทุกอย่างนั่นแหละ
อืมของเบ็ดเตล็ด
ครับของตะเลียนไม่เท่าไหร่เลยพวกเป็นฟันสบู่สบู่ไม่เท่าไหร่
อืมแต่ว่าพวกเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกเนี้ย
อืม
พวกนมพวก
เป็นการจัดระเบียบของเราผิดพลาดไหมจัด
ผิดพลาดครับ
จัดระเบียบเรื่องการเงิน
โง่ผมมัน ยังไงล่ะ ทำอะไรไม่เป็นครับคนจบป หก มันทำอะไรไม่เป็น จะไปดูจำคนคอมอะไรก็ทำไม่เป็น
อ๋อ
มีโชเฟอร์รถบรรทุกอยู่คนหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ ปี หกสิบ นะครับ ถูกเท่าไหร่รู้ไหมฮะ สิบแปด ล้าน ลอตเตอรี่ปี หกสิบ สิบแปด ล้าน ผ่านมา ห้า ปีเงินหมดแล้ว แกเล่าให้ฟังถึงบทเรียนว่าอย่างไงรู้ไหมฮะ แกบอกว่ายอมรับว่าเอาเงินมาลงทุนทำธุรกิจผิดพลาด เพราะไป เลียนแบบขายส่งสินค้าโชห่วย แกก็บอกว่าเหลือแต่ทรัพย์สินที่ดินบ้านรถที่ซื้อไว้เท่านั้นส่วนเงินสด ไม่มีแล้ว แต่ไม่มีประสบการณ์ไม่มีการวางแผนบริหารจัดการเพราะจบแค่ป หก ระบบคอมพิวเตอร์ก็ทำไม่เป็นลูกก็ไม่สนใจทำให้กิจการเจ๊งไปประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านบาท คุณผู้ชมครับเห็นข่าวนี้แล้วก็ตกใจและคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญจะเอามาเล่าข่าวเป็นอุทาหรณ์ ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับ มีโชเฟอร์รถบรรทุกอยู่คนหนึ่งนะครับ ปรากฏว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ ปี หกสิบ นะครับหรือว่าเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ถูกเท่าไหร่รู้ไหมฮะ สิบแปด ล้าน สิบแปด ล้านนะครับ ไอ้จะถูกสักเลขท้ายสองตัวนี้ก็ว่ายากแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ หรือจะถูกรางวัลใหญ่สักครั้งในชีวิตก็ยากแล้วแต่เฮียแกเนี่ยนะครับ ถูก ลอตเตอรี่ปี หกสิบ สิบแปด ล้าน ผ่านมา ห้า ปีเงินหมดแล้ว อันนี้ช็อกกว่า ช็อกซ้ำสอง หมดได้ไงอ่ะนะครับเงินมันไม่ใช่น้อยๆโอ้โหเสียดายแทนเลยนะครับตั้งสิบแปดล้านแต่เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปเกิดเหตุการณ์ขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ เอ่อคุณพี่เขาอายุห้าสิบปีแล้วชื่อว่าคุณไพบูลย์นะ เอ่อ เขาบอกแบบนี้จริงๆเงินมันก็ไม่หมดนะคือคนวิพากษ์วิจารณ์แกก็รุนแรงไปนะครับ คือตอนได้สิบแปดล้านก็เอาไปซื้อที่ดินเอาไว้ก่อนเลยเออนะที่ดินมันมีแต่ขึ้นราคานะมันมีแต่มูลค่าเพิ่มนะ ยี่สิบไร่สี่ล้านบาทอ่ะก็ยังเหลืออีกสิบสี่ล้านนะครับ จากนั้นไปสร้างบ้านห้าหลังหมดเงินไปสามล้าน เปิดร้านขายวัสดุก่อสร้างเปิดร้านค้า สินค้าโชห่วย สองร้านพร้อมกับโกดังลงทุนไปสามล้านซื้อรถปิกอัพห้าคันสามล้านเจ็ด เพื่อวิ่งส่งสินค้าหรือว่าซื้อรถดัมสิบล้อหนึ่งคันหนึ่งล้านซื้อรถไถสองคันรวมหนึ่งล้านบาท ทั้งหมดซื้อเงินสดรวมแล้วกว่าสิบหกล้านแล้วก็มีชาวบ้านเอาที่ดินมาจำนองอีกกว่ายี่สิบไร่แต่ก็ไม่ได้มาไถ่ถอนนะครับ เงินสดที่เหลือก็เอาไปหมุนเวียนค้าขาย และยังคงซื้อลอตเตอรี่งวดละ สี่ถึงห้าหมื่น บาท คือถ้าตัดลอตเตอรี่ไปนะงวดละ สี่ถึงห้าหมื่น บาทเนี่ยนะครับก็ต้องถือว่าจริงๆเป็นคนที่มีความตั้งใจดีนะครับไม่ได้ไปสัมมาเลเทเมาไม่ได้เอาเงินไปใช้สุรุ่ยสุร่ายก็คือ อยากเอาเงินมาต่อยอดอ่ะเอามาทำมาหากินซื้อที่ซื้อรถเปิดร้านค้าเปิดโกดัง รถนี่ก็ไม่ได้ว่าซื้อรถแบบว่าเอามาขับเท่หรูคันละหลายล้านนะครับเอารถมาทำมาหากิน นะจริงๆความตั้งใจก็ดี ผ่านมาห้าปีทุกวันนี้ก็ยังทำงานเหมือนเดิมเมื่อนำเงินที่ถูกหวยมาลงทุนค้าขายโดยเปิดร้าน โชห่วยนั่นแหละมีรถปิกอัพวิ่งส่งของตามหมู่บ้าน แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จไม่มีคนซื้อ และยังมาได้รับผลกระทบจากโควิดก็เลยต้องเลิกกิจการหันมาเปิดร้านขายของชำเล็กๆนะ ตอนนี้เงินสิบแปดล้านหมดแล้วเอาจริงมันไม่หมดนะมันก็แปลไปกับอยู่กับทรัพย์สินอย่างอื่นตามที่คุณพี่แกเล่าให้ฟังนะครับแต่เงินสดกระแสเงินสดในมือไม่มีเลยอันนี้ก็ถือว่าน่าเสียดาย นะเพราะว่า มันเสียดายเงินตั้งสิบแปดล้านนะครับ เออมันควรมันมันจะเอาไปทำอย่างอื่นที่ดีๆก็ก็ได้นะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพียงแต่ว่ามันควรจะรักษาเงินสดเอาไว้ด้วยนะครับ แกก็บอกว่าเหลือแต่ทรัพย์สินที่ดินบ้านรถที่ซื้อไว้เท่านั้นส่วนเงินสด ไม่มีแล้ว นะ คุณพี่แกเอามาเล่าให้ฟังและผมเอามาเล่าตอนเนี่ยมันเป็นอุทาหรณ์ที่ดีนะครับ อันนี้ไม่ใช่คนสำมะเลเทเมานะ แกเล่าให้ฟังถึงบทเรียนว่าอย่างไงรู้ไหมฮะ แกบอกว่ายอมรับว่าเอาเงินมาลงทุนทำธุรกิจผิดพลาดเพราะไป เลียนแบบขายส่งสินค้าโชห่วยแต่ไม่มีประสบการณ์ไม่มีการวางแผนบริหารจัดการเพราะจบแค่ป หกระบบคอมพิวเตอร์ก็ทำไม่เป็นลูกก็ไม่สนใจทำให้กิจการเจ๊งไปประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านบาทแต่ตนเป็นคนชอบทำงานไม่นั่งอยู่เฉยๆหันมาเปิดร้านขายของชำสองร้านให้ภรรยาและก็ลูกสาวส่วนตนก็ไปทำไร่ไถนาถ้ามีคนมาจ้างให้ไปขับรถขนดินส่งของก็ออกไป นะครับ ก็เป็นโอ้โหชีวิตเนี่ยมันมันยิ่งกว่าละครนะ นะก็คือ ถูกหวยสิบแปดล้านไม่ใช่ง่ายๆแต่ผ่านไปห้าปีเงินหมดแล้ว เพราะว่าแกก็กะเล่นใหญ่อะนะถ้าถามผมนะครับก็ไม่ผิดนะครับเงินแกนะแกก็กะเล่นใหญ่ก็คือเอาไปลงทุนทำธุรกิจเปิดร้านไป คิดว่าเงินมันจะต่อยอดเอาไปหาเงินได้ไปทำธุรกิจเพราะว่าเป็นคนชอบทำงานดูทรงแล้วเนี่ยนะน่าจะเป็นคนชอบทำงานอยู่นิ่งไม่เป็นนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับเป็นบทเรียนความรู้เป็นสิ่งสำคัญ ความรู้เป็นสิ่งสำคัญประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญการวางแผนนั้นเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้น ฟังข่าวนี้ตอนแรกเห็นคอมเมนต์คนหลายๆคนก็บอกว่าโอ้โหเอาไปใช้ทำอะไรเนี่ย สำมะเลเทเมาหรือเปล่านะ ไม่ใช่ละครับ แต่ บางครั้งคนเราคิดดีทำดีก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะประสบความสำเร็จเสมอไปเอาเป็นว่าฟังข่าวนี้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ยุคนี้สมัยนี้ยิ่งแล้วใหญ่เพราะว่าโลกมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายจะลงทุนจะเอาเงินไปทำอะไรก็คิดให้รอบคอบนะครับ
ถ้าหากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนทีมข่าวยุคน สามารถสั่งซื้อเนื้อแดดเดียวทอดยุคนได้ในราคา สองร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ เป็นสินค้าชุมชนที่ทีมข่าวยุคนคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะคะ รสชาติอร่อยมากค่ะ และยังได้สนับสนุนชาวบ้าน รวมถึงทีมข่าวด้วยนะคะ หากสนใจค่ะสั่งซื้อผ่าน inbox ทางเพจ EasyYukhon หรือ Normal ยุคนได้เลยนะคะ หรือทางด้านล่างคอมเมนต์ของเราปักลิงก์ไลน์เอาไว้ให้แล้ว กดสั่งซื้อผ่านทางไลน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือจะพิมพ์คำว่าสนใจในช่องคอมเมนต์ก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะล่าช้าหน่อยนะคะ เพราะว่ามันไปปนกับคอมเมนต์ข่าวค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ สั่งซื้อผ่านทางไลน์หรือ inbox เข้ามาได้ค่ะ รับรองของถึงไวความอร่อยถึงชัวร์ค่ะ